นิทานจากอาขยานบทหลัก เป็นมนุษย์หรือเป็นคน ของพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสภิกขุ นี่คือต้น ชายหนุ่มผู้มีความฝันเหมือนใครต่อใคร เขาอยากร่ำรวย แต่เขาเลือกทางลัดที่คิดว่าดีที่สุด
เขาโกงเงินบริษัท
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็เรียบร้อย
เขาเล่นพนันออนไลน์ แต่ดูเหมือนยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย
โชคต้องเข้าข้างเราบ้างสิ ฮะ อะไรกันเนี่ย
ยิ่งถลำลึก ยิ่งเสีย ยิ่งหงุดหงิดใส่คนรอบตัว
พวกนายมันไม่ได้เรื่อง ออกไปให้หมด อย่ามายุ่งกับฉัน
เมฆเพื่อนสนิทของต้นก็ทำได้แค่เตือน
นายเป็นอะไรของนาย นายเปลี่ยนไปมากนะ รู้ตัวหรือเปล่า
สุดท้ายบริษัทก็รู้เรื่องที่ต้นโกงเงิน และเขาก็ถูกจับในที่สุด
เดี๋ยวอะอะไรกันเนี่ย ไม่นะ
ต้นรู้สึกเสียใจ และเริ่มคิดได้เมื่ออยู่ในคุก
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราทำอะไรลงไป
หลังจากพ้นโทษออกมาต้นก็ตั้งใจทำมาหากินโดยสุจริต
อรุณสวัสดิ์ครับ รับกาแฟกลมกล่อมสักแก้วไหมครับ
ฉันดีใจนะที่นายกลับใจได้น่ะ ฉันเรียนรู้แล้วว่าการเป็นมนุษย์กับคนไม่เหมือนกันเลย
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดี ที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้ แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเรา ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิด จิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบค้นคว้าย ให้ใจสูงเสียได้ ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อนเอ่ย